รีวิวหน้าไม้ Python บวก magazine ยี่ห้อแตงโม V2 เป็น V2 เลยเพราะว่าข้าม V1 ไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีรางจับลูก 20 มิลนะครับ ถอดเปลี่ยนได้เนี่ย เดี๋ยวของแต่งจะมาทีหลัง อันนี้ มีลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ 5 ตัวแรก เนี่ยเดี๋ยวถ้ามาเพิ่มเดี๋ยวผมจะทักไปบอก เห็นปะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ วิธีใส่ลูกนี่เปิดขึ้นมา ใส่เข้าไป แต่ผมใส่กล้องยาวหน่อย ถ้ากล้องสั้นมันก็จะ ใส่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากนี่ดูเป็นไงเท่ไหม นะราคาก็ถูกด้วยนะ ชุดนี้เดี๋ยวรอบ2ผมขายแค่2,500เองไม่รวมกล้องนะครับ2,500เดี๋ยวยิงให้ดูนุ่นเป้าขวดน้ำ ขึ้นสายมันจะแข็งเลยนะ หมดแม็กแล้วไปดูกัน ดู แรงอ่ะ เดี๋ยวเอาเป้าให้ดู ก็แรงพอได้อยู่เพราะว่ามันเป็นหน้าไม้ราคาถูกนะครับเนี่ยทะลุเนี่ยเห็นไหม ขวดน้ำ เห็นไหมครับเดี๋ยวอนาคตจะมีท้ายต่อด้วยเดี๋ยวผมคิดแบบก่อนเดี๋ยวชุดนี้เอา ปล่อยไปก่อน